ก้อยมีเงินอยู่ ห้าพันหกร้อย บาท ซื้ออุปกรณ์การเรียนไปเศษสามส่วนแปดของเงินที่มีอยู่ ก้อยซื้ออุปกรณ์การเรียนไปกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือก้อยมีเงินอยู่ ห้าพันหกร้อย บาท ซื้ออุปกรณ์การเรียนไปเศษสามส่วนแปดของเงินที่มีอยู่ สิ่งที่โจทย์ถามคือก้อยซื้ออุปกรณ์การเรียนไปกี่บาท เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้ จากรูปบาร์โมเดลสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ก้อยมีเงินอยู่ ห้าพันหกร้อย บาท ซื้ออุปกรณ์การเรียนไปเศษสามส่วนแปดของเงินที่มีอยู่ ดังนั้นก้อยซื้ออุปกรณ์การเรียนไป ห้าพันหกร้อย คูณเศษสามส่วนแปด แต่แปดและ ห้าพันหกร้อย มีตัวประกอบร่วมคือ แปด จึงนำตัวประกอบร่วมมาหาร แปด หาร ห้าพันหกร้อย ได้ เจ็ดร้อย และ แปด หาร แปด ได้ หนึ่ง ซึ่งจะเหลือเพียง เจ็ดร้อย คูณ สาม เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย แต่อย่าลืมนะว่าเวลาที่เราจะตอบคำถามที่เป็นโจทย์ปัญหา เราจะต้องนำคำถามที่โจทย์ถามมาตอบด้วย ดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือก้อยซื้ออุปกรณ์การเรียนไป สองพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองจ้ะลูก ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตรวจสอบคำตอบที่ได้จากปุ๊ก คำตอบที่ได้ก็คือก้อยซื้ออุปกรณ์การเรียน สองพันหนึ่งร้อย บาท จากจำนวนเงิน ห้าพันหกร้อย บาทตามโจทย์ ดังนั้นราคาอุปกรณ์การเรียนคิดเป็นเศษ สองพันหนึ่งร้อย ส่วน ห้าพันหกร้อย บาท นำ เจ็ดร้อย มาหารทั้งเศษและส่วนได้ผลหารเป็นเศษสามส่วนแปด เพราะฉะนั้นราคาอุปกรณ์การเรียนคิดเป็นเศษสามส่วนแปดของเงินที่มีอยู่ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด คำตอบที่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อีกหนึ่งตัวอย่างนะปุ๊ก แอนนาเลี้ยงปลาไว้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว ตายไปเศษสองส่วนเก้าของจำนวนปลาที่มีอยู่ ปลาของแอนนาตายไปทั้งหมดกี่ตัว สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แอนนาเลี้ยงปลาไว้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว ตายไปเศษสองส่วนเก้าของจำนวนปลาที่มีอยู่ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ปลาของแอนนาตายไปทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งเขียนในรูปบาร์โมเดลได้อย่างนี้ครับ จากรูปบาร์โมเดลสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ แอนนาเลี้ยงปลาไว้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว ตายไปเศษสองส่วนเก้าของจำนวนปลาที่มีอยู่ ดังนั้นปลาของแอนนาตายไป หนึ่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูณเศษสองส่วนเก้า แต่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และ เก้า มีตัวประกอบร่วมคือ เก้า จึงนำ เก้า มาหารทั้งเศษและส่วน เก้า หาร หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ เก้า หาร เก้า ได้ หนึ่ง จะเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สอง ซึ่งได้ผลลัพธ์คือ สามร้อย ดังนั้นปลาของแอนนาตายไป สามร้อย ตัวจ้ะลูก ตรวจสอบคำตอบ คำตอบที่ได้คือ ปลาของแอนนาตายไป สามร้อย ตัว จากจำนวนปลาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว ดังนั้นจำนวนปลาของแอนนาที่ตายคิดเป็นเศษ สามร้อย ส่วน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว นำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาหารทั้งเศษและส่วนได้ผลหารเป็นเศษสองส่วนเก้า เพราะฉะนั้นจำนวนปลาของแอนนาที่ตายคิดเป็นเศษสองส่วนเก้าของจำนวนปลาที่มีอยู่ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด คำตอบที่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ